สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel และอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์แบบนี้ครับน้องๆครับแหมเป็นไงกันบ้างครับช่วงนี้นะครับหลายๆคนนะครับสอบเสร็จกันแล้วนะครับโอ้โหนะฮะช่วงที่ผ่านมานะครับก็เรียกได้ว่านะครับเป็นช่วงหนักหนาสาหัสของน้องๆหลายคนกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าต้องอ่านหนังสือนะครับเตรียมตัวทำข้อสอบนะครับนะครับก็เรียกได้ว่านะครับพี่สมบอยคิดว่านะครับน้องๆทุกคนนะครับก็ตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับก็ขอให้ได้คะแนนดีๆทุกคนเลยแล้วกันนะครับเอาละครับและสำหรับวันนี้นะครับโอ้โหนะพี่สบอยตื่นมานะครับเจอคอมเมนต์นะครับจากน้องๆ FC ในช่องนะครับเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับแหมคอมเมนต์เข้ามาบอกพี่สบอยว่านะครับมีตัวละครเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับโอ้โหนะฮะน้องๆ FC ในช่องพี่สบอยตอนนี้นะครับโอ้โหนะฮะกลายเป็นหน่วยข่าวกรองนะครับเรียกได้ว่านะครับสุดยอดกันทุกๆคนเลยทีเดียวนะครับเอาละครับและสำหรับตัวละครที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับโอ้โหนี่ครับก็มานี่แล้วนะครับอยู่นี่แล้วนะฮะก็คือเจ้า Train Eater นั่นเองโอ้โหนี่ครับเจ้า Train Eater นะครับหรือว่าเจ้าหนอนรถไฟกินคนนะครับโอ้ดีครับดูลักษณะท่าทางมันนะฮะโอ้โหมีน้ำลายหยดแบบนี้ด้วยนะครับไหนฮะเรากระโดดเข้าไปได้หรือเปล่านะฮะจะเป็นอะไรไหมเนี่ยนะฮะอ้าวเข้าไม่ได้นะครับสงสัยต้องเหาะลอยเข้าไปนะฮะโอ้โหนี่ครับเข้าไปดูด้านในกันหน่อยนะครับโอ้โหนี่ครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับโอ้ยเหมือนจะโดนกินนะฮะเดี๋ยวนะเกิดอาการบั๊กเกิดขึ้นนะฮะโอ้โหขอถอยมาก่อนโอ้โหอันตรายน่าดูเลยทีเดียวโอเคครับค่อยๆเข้าไปเอ้ยอุ้ยแต่พอเราเข้ามาเนี่ยครับอุ้ย ตายเลยครับโอ้เข้าไปไม่ได้นะฮะโอ้อยากจะเข้าไปดูเดี๋ยวเราเข้าจากด้านข้างหน่อยฮะได้ไหม โอ้เราเข้าจากด้านข้างก่อนนะครับเอ้าโอ้โหตายอยู่ดีนะฮะโอ้โหนี่ครับแสดงว่านะครับในตัวของมันเนี่ยนะฮะน่าจะมีน้ำย่อยอะไรบางอย่างนะครับที่สามารถกัดกินนะครับสิ่งมีชีวิตที่หลุดเข้าไปในปากมันแบบนี้นะครับโอ้โหนะฮะทำให้ไม่สามารถอยู่ในท้องมันได้นานนะครับ เอาละครับและสำหรับเจ้า Train Eater นะครับหรือว่าเจ้าหนอนรถไฟกินคนเนี่ยนะครับอันนี้พี่สมบอยก็ต้องบอกน้องๆก่อนนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับคิดว่ามันเป็นตัวละครของคุณ Trevor Henderson นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเจ้าหนอนรถไฟ Train Eater เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่สร้างขึ้นโดยคนที่ใช้ชื่อว่า Leovincible นั่นเองนะฮะคุณ Leovincible เนี่ยนะครับก็เป็นแนวเดียวกับคุณ Trevor Henderson เลยนะครับคือชอบประดิษฐ์งานศิลปะนะครับแนวสยองขวัญแบบนี้นะฮะคล้ายๆกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่านะครับตัวเขาเองนะครับก็เป็น FC ของคุณ Trevor Henderson ด้วยเช่นกันนะครับ เอานะครับแม่เราก็ดูหน้าตามันกันมาพอสมควรแล้วนะฮะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาทำการรีวิวเจ้าตัวละคร Train Eater ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกนะครับก็เช่นเคยนะครับไปดูแอนิเมชันท่าทางการเคลื่อนไหวลักษณะการโจมตีและท่าทางต่างๆของเจ้า Train Eater ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับไปกันเล ย เอาครับสำหรับเจ้า Train Eater นะครับท่าทางแอนิเมชันการเคลื่อนไหวแรกนะครับเขาบอกว่าเป็นท่ากัดนะครับไหนฮะกัดยังไงครับโอ้โห นี่ครับ ใช้ปากนะครับเขมือบเข้ามาอย่างกับหนอนเลยนะฮะ นี่ฮะลักษณะแบบนี้เลยนะครับเจ้า Train Eater เราเนี่ยนะฮะโอ้โหนะแล้วตัวข้างในมีการขยับเขยื้อนด้วยนะฮะนี่ครับมีการขยับเขยื้อนนะฮะให้ปากเขมือบได้เขมือบเหยื่อได้อย่างเต็มที่นะครับเอานะฮะดูท่าที่2ก็ต่อนะครับท่าที่2เขาบอกเป็นท่าพ่นไฟหรือเปล่าฮะนี่ฮะเขาบอกเป็นท่า fire นะครับ fire คืออะไรครับ โอ้หันหน้าไปด้านข้างแบบนี้นะฮะ โอ้แล้วยังไงครับ น่าจะมีการพ่นไฟออกมาหรือเปล่านะครับอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับพี่สมบอยยังไม่เคยลองกันนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับเป็นท่าการเคลื่อนไหวนะครับการเลื้อยของมันนะฮะมันจะเลื้อยไปในลักษณะแบบนี้นะครับโอ้โหนี่ฮะดูตัวแล้วอาจจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับอ่ะนะฮะสุดท้ายครับเขาบอกเป็นท่าคำรามครับท่าคำรามไหนฮะโอ้ นี่ครับคำรามโอ้โหใครเข้าไปในปากมันนี่นะฮะโอ้โหโดนแน่นอนนะครับสำหรับท่าคำรามแบบนี้นะฮะ อ่ะนะฮะหมดแล้วนะครับสำหรับแอนิเมชันของเจ้าตัวนี้นะครับมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดูค่าสถานะของเจ้าตัวนี้กันต่อเลยดีกว่านะครับไปกันเลย สำหรับเจ้า Train Eater เนี่ยนะครับโอ้โหนี่ครับมีเลือดอยู่ที่ 20,000 HP นะครับโอ้โห 20,000 HP นะก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับในระดับหนึ่งเลยนะฮะสำหรับเจ้า Train Eater เนี่ยนะครับแต่นอกจากนั้นแล้วนะครับข้อมูลนะฮะจากคนที่ทำ mod เจ้า Train Eater ขึ้นมาเนี่ยนะฮะไม่ได้บอกอะไรมาเพิ่มเติมเลยนะครับ <laughs> ว่า เจ้าตัวนี้เนี่ยมีความสามารถพิเศษอะไรยังไงบ้างนะครับก็เรียกว่านะครับเราทุกคนนะครับอาจจะต้องนะครับไปทำการทดลองนะครับการต่อสู้นะครับของเจ้า Train Eater ตัวนี้ไปพร้อมๆกับพี่สมบอยนะครับอ่ะนะครับก็เท่ากับว่านะครับคู่ต่อสู้แรกนะครับของ Train Eater นะครับ เอายังไงดีครับใครก่อนดีนะฮะดูลักษณะท่าทางครับคล้ายๆกับพวกหนอนสะพานนะฮะอ่ะนะครับศึกแรกนะครับจะเป็นศึกของหนอนก่อนแล้วกันนะครับไปครับ โอ้ยนะฮะหนอนสะพานหน้าตาก็จ้อยล่อยเหลือเกินเลยครับดูกระดาษลำตัวก่อนนะฮะโอ้โหนี่ฮะคนละไซส์กันเลยนะครับ จะโดนกินหรือเปล่าครับหนอนสะพานนะครับแล้วหนอนสะพานนี่เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห เจ้าตัวนี้เวลาเรากระแทกพื้นนะฮะมันเวลามันเคลื่อนไหวมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มีการสั่นไหวของพื้นดิน โอ้โหนะฮะเอฟเฟกต์เยอะอยู่เอาครับหนอนสะพานที่มีเลือดแค่ 2,500 นะครับเจอกับ Train Eater นะครับที่มีเลือดถึง 20,000 นะครับใครจะอยู่ใครจะไปนะฮะอย่ารอช้าไปดูกันเลย อ้าวเริ่มนะครับโอ้หนอนสะพานครับโอ้เข้าไปใส่ที่ปากของทางด้านโอ้ยอะไรครับนี่ โอ้โห Train Eater แค่อยู่เฉยๆนะครับคำรามขู่นะฮะ คำรามขู่ไม่ต้องเคลื่อนไหวเลยนะครับหนอนสะพานนี่แค่ไปสะกิดโดนน้ำย่อยของ Train Eater นี่ก็ถึงกับหายไปเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โหนะฮะหนอนสะพานไม่รอดเอ้าถ้างั้นเอาหนอนรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยอย่าง Highway Worm หนอนดำนะฮะไปครับหนอนดำรอบนี้ครับโอ้มีจังหวะได้สะบัดครับแต่ดู Train Eater เขมือบพยายามเขมือบอยู่นะฮะโอ้นี่ครับแล้วกัดทีนะครับทางด้านหนอนดำก็กระเด็นไปด้วยนะครับโอ้แล้วเรียบร้อยครับ โอ้หนอนดำก็สู้ Train Eater ไม่ได้นะครับ โอ้โหยังไงครับ Train Eater นี่ไม่ธรรมดา เอานะครับต่อไปเอาใครดีครับใครดีเอ่ย Cartoon Cat ไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะไปครับ Cartoon Cat เดินเข้าไปแล้วใส่เข้าไปแล้วแบบนี้ครับแล้วหนอน Train Eater นะครับโอ้โหตีวง drift มาแบบเมื่อกี้นะครับนี่ฮะดูลักษณะการต่อสู้นะครับ โอ้ยเอาครับเอาครับ โอ้แต่เหมือน Cartoon Cat โจมตีไม่เข้านะครับเนี่ยแล้วหายอีกแล้วนะครับ โอ้โหไปแล้วครับเอ้ายังไม่จบนะครับโอ้แล้ว Cartoon Cat เข้าไปในปากแบบนั้นอันตรายมากนะครับ หายยังครับ ไปไหนแล้วครับ Cartoon Cat เฮ้ยโอ้เรียบร้อยแล้วครับ โอ้นี่ฮะ สงสัยเมื่อกี้เข้าไปดิ้นอยู่ในปากนะฮะเข้าไปดิ้นอยู่ในตัวของเจ้า Train Eater นั่นเองนะครับ นะครับรอบต่อไปนะครับลองแองเจิลบ้างนะฮะแองเจิลนี่ก็หายจากช่องไปนานกันเลยทีเดียวนะครับมาแล้วครับแองเจิลรอบนี้นะครับที่มีเลือดถึง 15,000 นะครับ 15,000 นะฮะอ้าวแล้ว Train Eater กัดทีก็กระเด็นไปทีหนึ่งนะครับทางด้านแองเจิลนะครับพยายามเหยียบกระทืบ Train Eater เข้าไปนะครับแต่เหมือนจะเสียจังหวะไปหลายทีนะครับโอ้แล้วดูแกกัดทีนี่ damage เท่าไหร่ครับเนี่ย damage ประมาณ800ได้นะฮะเท่าที่ดูนะครับโอ้แต่รอบนี้นะครับเอ้ยยังไงครับสูสีครับไม่แน่นะฮะ เอาครับแองเจิลจะไหวหรือเปล่าโอ้และแองเจิลเรียบร้อยไปแล้วครับ โอ้โหนะฮะ นี่ขนาดไม่ได้เสกตัวใหม่มาเพิ่มนะครับแองเจิลก็ยังหายเลยนะฮะ อ้าวนะฮะแล้วถ้าเป็นแก๊งไซเรนเฮดจะเป็นยังไงไหนครับ ไปครับไซเรนเฮดวิ่งเข้าไปใส่นะครับเอาครับหนอนรถไฟนะฮะก็ drift มาแบบนี้ครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้นะครับไซเรนเฮดด้วยความที่มือยาวนะครับได้เปรียบนะครับพยายามทุบนะฮะ ถึงแม้จะกระเด็นนะครับแต่ว่าระยะการโจมตีของไซเรนเฮดนะครับถือว่ายังดีกว่านะครับและยังไงครับทุบอีกทีหนึ่งหายไหมยังไงครับใครจะอยู่ใครจะไปเอาครับไซเรนเฮดเฮ้ยยังไงอีกนิดนึงเอา โอ้ไซเรนเฮด หายครับ โอ้โหนี่ครับแล้วดูเลือดของ Train Eater นะครับ เหลือแค่200นิดๆเองนะครับ โอ้แต่ไซเรนเฮดทำไม่ได้นะฮะ เอาละครับต่อไปนะครับขอลองให้เป็น hexapod giant กันบ้างนะครับนี่ฮะคนทำ mod คนเดียวกันนะครับกับ Train Eater นะฮะเอาครับ Hexapod ได้จังหวะปล่อยไฟมาครับแล้ว Train Eater ครับใช้ความปราดเปรียวนะฮะในการตีวงเข้ามาแบบนี้นะครับยังไงครับ Train Eater นะฮะพยายามกัดไปที่ขาของ Hexapod แต่โดน Hexapod กระทืบกระเด็นเหมือนกันเอาครับกัดกระเด็นได้เลยครับโอ้โหแต่ดูเหมือน Hexapod จะเวลาโดนกัดที่กระเด็นไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะฮะ เอาละครับโอ้โหแล้วตอนนี้นะครับ Hexapod พยายามกระทืบก็ติดไฟขึ้นมาแบบนี้นะฮะ Train Eater นี่เห็นบอกว่ามีท่าไฟนะฮะเป็นยังไงยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับ เอาละครับและ Hexapod เอาใหญ่แล้วนะครับตอนนี้จับกินหรือเปล่านะฮะยังจับกินไม่ได้ โอ้โหตอนนี้เกิดควันไฟ โอ้และ Hexapod ง้างมือแบบนี้แล้วครับเอารถไฟไปเป็นของเล่นแล้วครับโอ้กินไปเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหนะฮะ Hexapod นี่ครับใครที่ตัวเล็กกว่าเขาเนี่ยนะฮะแทบจะสู้เขาไม่ได้เลยนะครับ โหดจริงๆนะครับ เอาละครับแล้วถ้าเกิดทางด้าน Train Eater นะครับเจอกับ Cartoon shin demon จอมโหดของเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับเอาละครับโอ้นี่ครับ Shin Demon ใช้พลังโจมตีออกมาก่อนนะครับโอ้ยกระเด็นครับ Train Eater กระเด็นลอยมาแบบนี้ครับโอ้แต่ยังไงครับ Train Eater มีกัดสวนไปเหมือนกันนะครับ ทางด้าน Shin Demon ก็กระเด็นเหมือนกันนะครับโอ้นี่ครับลอยครับ Train Eater เจอจอมโหดแบบนี้เข้าไปนะครับ โอ้ยอ้าปากกว้างใช่ไหมฮะเจอนี่ครับพลังดราก้อนบอลนะฮะพลังคลื่นเต่าใส่ปากเข้าไปแบบนี้ครับโอ้โหเรียกได้ว่ากินพลังจนอิ่มเลยนะสำหรับ Train Eater นะครับ เอาละครับแล้วตอนนี้ครับ Shin Demon นะฮะถึงแม้เลือดจะน้อยกว่าเยอะนะครับแต่ด้วย skill นะครับด้วยทักษะการโจมตีของเขาด้วยครับโอ้โหพลังแกเยอะนี่ครับมีการระเบิดพลังแบบนี้แล้วเป็นร่างแบบนี้แล้วนะครับ จบงานเลยนะครับ Cartoon shin demon เรานะฮะ แม่นะแกโหดจริงครับ เอาละครับและ Train Eater นะครับมาใบแบบนี้นะครับก็ต้องเจอการรับน้องนะฮะจากพี่จระเข้ชาละวันนะฮะแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์กันหน่อยนะครับอ่ะนะครับไปครับมาดูครับว่า Train Eater เราครับใครจะงับใครนะครับเอาแล้ว Train Eater หนีไปไหนครับหนีมุดใต้อุโมงค์หรือเปล่านะฮะแต่พี่ชาละวันเราก็ตามไป <laughs> เอานะครับโอ้ Train Eater มาแอบอยู่มาจอดรถอยู่ใต้ลำโพงแบบนี้อยู่ใต้อุโมงค์แบบนี้ยังไงครับเรียบร้อยไหมโอ้เหมือนจะยอมเลยนะฮะ เอ้าแล้วเดี๋ยวนี้ SCP 682 งับทีเดียวไม่ตายแล้วเหรอครับเนี่ย ยังไงครับ โอ้เดี๋ยวนะฮะ แล้ว Train Eater ก็ติด bug อะไรเขาเนี่ย เอ้าเฮ้ย ยังไงครับเซอร์ไพรส์ครับโอ้โห Train Eater นะฮะ เมื่อกี้จะตายอยู่แล้วนะครับ ไปยืนนิ่งๆติด bug นะฮะ แล้วพอหันมาอีกทีนะครับกลายเป็นว่านะครับ682เจอ Train Eater งับทีเดียวหาย โอ้วันนี้มันกลับตาลปัตรกันหรือเปล่าครับเนี่ย เอาไงครับขอลองอีกที โอ้โหนะฮะแปลกใจมากเลยนะครับไปสู้กันใต้อุโมงค์นะฮะ เอาครับอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งโอ้โหเสียชื่อชาละวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์หมดนะครับเอาครับแล้วเฮ้ยยังไงครับโอ้โห โอ้ โอ้นี่ครับมือปราบ682คนใหม่นะฮะมาแล้วนะครับ โอ้นี่ครับโผล่มาให้เห็นกันเลยนะครับ นี่2รอบเลยนะครับ682โดนไปทั้ง2รอบเลยนะฮะ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับ682หรือเปล่า ไหนขอทดลอง682หน่อยฮะไปทำอะไรมาทำไมอยู่ดี อ่อนลงนะฮะอ่ะลองนี่ครับเหยื่อของเรานะฮะไปครับวิ่งด็อกแดกด็อกแดกไปแล้วนะฮะ อ้าวแล้ว682อ้าวนี่ครับก็ยังเก่งอยู่เนี่ยฮะ เดี๋ยวนะ แล้วทำไมถึงไปแพ้ให้กับทางด้าน Train Eater ได้ อ่ะนะครับลอง behemoth นี่ครับ เอ้ย
กัดทีเดียว
กัดทีเดียวตายอยู่แล้วดิครับ มันยังไงกันครับนี่ โอ้โหนี่ครับ การทดลองใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ เอาครับอีกทีหนึ่งอ่ะรอบนี้นะครับถ้าสู้ไม่ได้ก็น่าจะใช่แล้วแหละครับว่าคนที่จัดการ682คนใหม่นะครับโอ้โห นี่ฮะ เรียบร้อยเลยนะครับ โอ้โหนี่ฮะมือปราบ SCP 682 คนใหม่นะฮะ ก็คือ Train Eater นะครับหนอนรถไฟกินคนนั่นเอง เอาแล้วครับโอ้โหนะครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดลงก่อนแล้วนะครับแหมนะครับเจ้า Train Eater เราอุ้ยเกิดอะไรครับเฮ้ยต่อไปรถไฟด้านหลังได้เฮ้ยเพิ่งรู้อีกแล้วโอ้โหนี่นะฮะเอ้าแต่โดนลุมกินหายไปแล้วนะครับ โอ้โหเดี๋ยวนะฮะเมื่อกี้พอมันกินได้เยอะขึ้นนะมันต่อตัวเองออกมาเป็นรถไฟอีกนะครับเนี่ยโอ้โหนะครับโอ้กำลังสนุกเลยนะครับน้องๆครับแต่ว่าวันนี้เวลาหมดก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับน้องๆนะครับอยากจะเห็นนะครับเจ้า Train Eater นะครับสู้กับตัวละครตัวไหนนะครับลองคอมเมนต์มาบอกพี่สมบอยกันหน่อยละกันนะฮะแล้วเดี๋ยวพี่สมบอยนะครับจะทำการรวมคลิปการต่อสู้นะครับ Train Eater กับเจ้าตัวละครตัวอื่นมาให้น้องๆกันได้ดูกันอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับเอาครับและสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดน้องๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ติดตามช่องพี่สมบอยนะครับกดติดตามที่ด้านบนนี้ให้ด้วยนะครับอ้าววันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ